มากันถึงเธอผู้นี้ดีกว่า มักจะมีข่าวกับดาราผู้ชาย แล้วก็ข่าวของเธอก็จะมีเดี๋ยวก็โผล่มาทีนึง
แล้วคุณจะให้เขามีข่าวกับดาราผู้หญิงเหรอ เออ คุณต้องบอกว่ามักจะมีข่าวแบบในเชิงชู้สาว
ผมไม่ได้คิดลึกขนาดนั้นไงฮะ ผมจะมาพูดถึงน้องกระแต
แต่ก็จริงอ่ะ
อาสยาม
อืม
นะครับชู้สาวหรือเปล่าคือเวลามีข่าวออกมากับใครเนี่ยกระแตอาสยามเนี่ยเราก็คิดว่าเฮ้ยไม่ใช่มั้งมันดูมันคนละแนวน่ะ
อืม สิ่งที่คุณคิดกับสิ่งที่คุณเห็นมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้ วันนี้เราเพิ่งรู้ความจริงอะไรบางอย่าง <laughs>
ซึ่งเราแก้ตัวให้เขาไปแต่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของเรื่องจริง
ใช่อันนั้นคือของอีกคู่หนึ่งนะคะ
แต่ก็
แต่คู่นี้ เนี่ยอยากรู้แล้วสิเราพูดถึงใคร
เนี่ยพ่อหนุ่มอ๋อไอที่เราพูดกันเมื่อกี้ใช่ไหมบอกไม่ได้จริงครับเดี๋ยวโดนแต่มาคู่นี้ดีกว่าไปฟังแค่ข่าวเฉยๆนะครับกับเนพ่อหนุ่มข้างหลังผมเนี่ยมีข่าวกับกระแตอาสยามครับเก้าจิรายุ มานะครับทำเอางงกันไปหมดเลยนะครับหลังจากมีข่าวลือว่ากระแตอาสยามกำลังแอบกิ๊กกักอยู่กับเก้าจิรายุนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าทั้งคู่เนี่ยไปเจอกันได้ยังไงนะฮะซึ่งฝ่ายกระแตเองก็ออกมาโต้เป็นพลวันแล้วครับบอกไม่จริงไม่จริงเจอน้องเก้าถามซะหน่อยนะครับเรื่องหนึ่งนะฮะส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องอาการป่วยที่เป็นโรคกระเพาะแล้วก็น็อกกลางมหาวิทยาลัยจนต้องส่งแอดมิทที่โรงพยาบาลกระทันหันด้วย2เรื่องด้วยกันครับ
วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยมันจะมีเรียนเช้าทุกวันเนี่ยผมก็ส่วนใหญ่ผมจะแบบกินนิดเดียวแล้วก็ค่อยแล้วก็ไปเรียนแล้วค่อยกินตอนเที่ยงอะไรเงี้ยครับแล้วหมอบอกว่ามันแบบ
อาการ
น้ำย่อยมันกัดกระเพาะ
คุณหมอเตือนอะไรเราพิเศษไหม
คือเขาก็บอกว่าให้แบบดูเรื่องวิธีกินเรื่องของแบบการกินให้มันตรงเวลาก็ยังไม่เป็นหนักครับแต่ว่า หมอก็บอกว่าถ้าเกิดเรายังแบบยังไม่ดูแลให้มันดีขึ้นมันก็จะแบบ มันก็อาจจะเป็นหนักได้อะไรเงี้ยซึ่งผมคิดว่าผลกระทบต่องานก็ ผมว่ามันอยู่ที่ว่าเราประเมินตัวเองว่าแค่ไหนอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามัน ไม่ไหวเราก็ควรจะบอกก่อนแต่ว่าที่ผ่านมาก็ส่วนใหญ่จะพยายามให้ไหวให้ได้ ผมไม่ครับไม่จริงครับผมไม่รู้จักเขาเลยครับ
อันนี้คือเรา ตกใจไหมที่อยู่ดีทำไมถึงมีข่าวได้ยังไง
วันนั้นผมไม่ทราบเลยครับไม่ทราบว่าเคยเจอหรือเปล่าอาจจะเคยเจอกันในงานหรือว่ายังไงแต่ไม่เคยทำงานด้วยกันไม่ได้แบบรู้จักกันเป็นการส่วนตัวครับคือผมไม่รู้จักเขาอะถ้าเกิดว่าบอกว่า ไม่รู้จักแต่ว่ามันเป็นข่าวที่แบบกิ๊กกิ๊กเงี้ยผมว่ามันก็ไม่ค่อย ถูกเรื่องเท่าไหร่ครับมัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
นะก็ตามนั้นนะ
ค่ะ ก็ข่าวลือนั่นแหละ
ครับ
เพราะจริงๆก็เช็คจากเส้นทางแล้วไม่น่าจะมีอะไรที่มาบรรจบกันได้ <laughs> แก้ตัวให้แล้วนะ